ก็หมดเกลี้ยงทุกราคาทุกที่นั่งเลยนะครับสำหรับคอนเสิร์ตทาทายัง Dhoom Dhoom Tour เช้าวันนี้สาวมั่นทาทายังก็เลยออกมาขอบคุณแฟนๆชาวไทยที่ให้ความสนใจตอบรับเป็นอย่างดี ถึงแม้จะไม่ได้มีคอนเสิร์ตที่ประเทศไทยมา แปด ปีแล้วก็ตาม งานนี้ทางต้นสังกัดก็เลยเอาใจแฟนๆด้วยการเพิ่มรอบสองทันที แต่งานนี้ก็ดูเหมือนจะไม่จุใจสาวทาทาเท่าไหร่นะครับ
ความฝันอยากจะได้ทำเหมือนพี่เบิร์ดกับเขาสักครั้ง ยี่สิบรอบเต็มทุกรอบ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะรอดกับเขาหรือเปล่า
ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่เธอซุ่มซ้อมอย่างเต็มที่ ทั้งลีลาท่าเต้นและบทเพลงเก่าและใหม่ ที่จะขนขึ้นเวทีกันเพียบ เรียกว่าซ้อมหนักจนถึงขั้นถูกหามเข้าโรงพยาบาล ด้วยอาการอาหารเป็นพิษ พออาการดีขึ้นเลยได้ออกมาขอบคุณแฟนๆก็วันนี้เองนะครับ
อาการไม่สบายดีขึ้นแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ก็ยังยังอาหารเป็นพิษนะคะ เป็นเรื่องปกติก็ถ่ายเยอะ ลดไปเยอะมาก <laughs> แล้วก็ ดีค่ะ หายแล้ว แล้วก็ไม่ต้องห่วง อันนี้ทาสัญญาด้วยจิตใจตัวเองเลยว่าวันที่ สิบหก สิบเจ็ด รับรองเต็มที่
ซึ่งคอนเสิร์ต Dhoom Dhoom Tour รอบสองจะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ ที่ Impact Arena เมืองทองธานี หนึ่งทุ่มตรง เริ่มจำหน่ายบัตรวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า มิถุนายน ที่ไทยทิคเก็ตมาสเตอร์ ส่วนงานเพลงชุดใหม่ที่ขับร้องเป็นภาษาไทยกับทาทายังแดนเจอรัส ก็รอฟังกันได้ต้นเดือนหน้านะครับ